านทางกองทัพบกสามารถติดต่อได้นะคะผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ ID Line @covidtv5hd1 หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยนะคะเพราะว่ากองทัพบกพร้อมที่จะเคียงข้างคนไทยฝ่าภัยโควิด -19 ค่ะ ผู้บัญชาการทหารบกส่งหน่วยทหารรณรงค์ให้ประชาชนฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ พลโทสันติพงษ์ธรรมปิยะผู้อำนวยการศูนย์บริการสถานการณ์โควิด -19 กองทัพบกหรือโฆษกกองทัพบกกล่าวว่าพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกได้มอบให้หน่วยทหารทุกกองทัพภาคจัดชุดรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจในแนวทางการให้วัคซีนโควิด -19 ที่รัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่โดยหน่วยทหารของกองทัพบกจะสื่อสารทุกช่องทางทั้งภายในองค์กรและการสื่อสารกับประชาชนให้มีความรู้ความเข้าใจทันต่อข้อมูลข่าวสารสามารถเข้าร่วมและได้รับประโยชน์จากโครงการฉีดวัคซีนของรัฐบาลอย่างเต็มที่เน้นการให้คำแนะนำช่องทางที่ประชาชนจะเข้าถึงการฉีดวัคซีนและช่วยอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม ด้านกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีจัดกำลังพลร่วมกับผู้นำชุมชนและอสม.ตำบลหนองเมืองอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีเดินเท้ารณรงค์แบบเคาะประตูบ้านสร้างการรับรู้ป้องกันการระบาดของโควิด -19 หยุดเชื้อเพื่อชาติและการฉีดวัคซีนเน้นกลุ่มเป้าหมายผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปและผู้มีโรคประจำตัว 7 กลุ่มโรคโดยการพูดคุยแบบตัวต่อตัวควบคู่กับการแจกจ่ายหน้ากากอนามัยติดโปสเตอร์แจกแผ่นพับใบปลิวเพื่อให้คำแนะนำขั้นตอนการลงทะเบียนและการใช้งานแอปพลิเคชันหมอพร้อมเพื่อรับสิทธิ์การฉีดวัคซีนโควิด -19 พร้อมทั้งใช้รถยนต์บรรทุกแบบ 51 ขับประชาสัมพันธ์ไปตามชุมชนในพื้นที่หมู่ 1 และหมู่ 7 ตำบลหนองเมืองอำเภอบ้านหมี่ตลอดจนใช้หอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านประชาสัมพันธ์ต้านภัยโควิด -19 ให้ทุกครัวเรือนดูแลตนเองครอบครัวให้ปลอดภัยด้วยการปฏิบัติตนตามมาตรการที่ทางสาธารณสุขกำหนดไว้อย่างเคร่งครัดพร้อมทั้งรณรงค์การฉีดวัคซีนเพื่อให้ประชาชนคลายวิตกกังวลว่าการฉีดวัคซีนไม่ได้เป็นอันตรายอย่างที่คิดอีกทั้งยังจะช่วยให้ตนเองและครอบครัวปลอดภัยจากโควิด -19 ด้วย ส่วนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 กองกำลังนเรศวรจัดกำลังพลจิตอาสาร่วมกับผู้นำท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอพบพระเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและเจ้าหน้าที่อสม.ในพื้นที่รณรงค์สร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิด -19 เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่จากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในแบบเดินเท้าเคาะประตูบ้านของประชาชนชาวเขาเผ่าปากากยอที่บ้านยะพอตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตากซึ่งเป็นหมู่บ้านห่างไกลและติดกับแนวชายแดนไทยเมียนมามีประชากรอาศัยอยู่ 590 ครัวเรือนจำนวนเกือบ 3,000 คน ซึ่งการลงพื้นที่รณรงค์ประชาสัมพันธ์และสื่อสารด้วยภาษาปากาเกยอทำให้ประชาชนมีความเข้าใจคลายความวิตกกังวลและสมัครใจลงทะเบียนร่วมฉีดวัคซีนโควิด -19 เพิ่มขึ้นเพื่อลดการแพร่ระบาดของโรคและสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประชาชนยังคงติดต่อผ่านทางศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะเรื่องการขอความอนุเคราะห์ฌาปนสถานกองทัพบกในการจัดพิธีฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ซึ่งเป็นนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ต้องการดูแลแบ่งเบาภาระใช้จ่ายของครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ กองทัพบกยังคงเป็นสื่อกลางในการประสานงานระหว่างประชาชนและภาครัฐด้วยการเปิดคู่สายผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกหมายเลขโทรศัพท์ 02-270-5685-9 เพื่อเป็นสื่อกลางประสานไปยังศูนย์แรกรับและส่งต่อผู้ป่วยโควิด -19 ของรัฐบาลหรือสาธารณสุขจังหวัดในพื้นที่ต่างๆเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถเข้าดำเนินการช่วยเหลือผู้ติดเชื้อที่ตกค้างเข้าสู่กระบวนการรักษา ภาพรวม 19 วันมีผู้ประสานงานแล้วกว่า 330 ราย พบว่าส่วนใหญ่ยังเป็นเรื่องการสอบถามข้อมูลลงทะเบียนแอปพลิเคชันหมอพร้อมการฉีดวัคซีนโควิด -19 รวมถึงการป้องกันเมื่อพบบุคคลในครอบครัวติดเชื้อโควิด ขณะเดียวกันวันนี้คณะศิษย์เก่าหลักสูตรบริหารระดับสูงสถาบันวิทยาการตลาดทุนรุ่นที่ 21 ได้นำข้าวกล่องและอาหารแห้งมามอบให้กับศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกโดยมีพลโทวสันต์ทัพวงศ์รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานบริหารสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเป็นผู้รับมอบซึ่งทางศูนย์จะนำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและโรงพยาบาลตำรวจต่อไป และวันนี้ยังมีประชาชนติดต่อประสานงานผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกขอรับการช่วยเหลือนำศพผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ประกอบพิธีทางศาสนาและฌาปนกิจศพที่ฌาปนสถานกองทัพบก 3 รายที่วัดโสมนัสวิหารวัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรโดยกองทัพบกได้ฌาปนกิจศพรวม 19 วันแล้ว 57 รายโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะสามารถประสานขอรับการช่วยเหลือได้ที่เบอร์ 02-270-5685-9 หรือสอบถามข้อมูลทาง Facebook TV5 HD1 และ Line ID @COVIDTV5HD1 ตลอด 24 ชั่วโมงทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดจะคลี่คลายค่ะ ด้านยานพาหนะของแต่ละเหล่าทัพก็ยังคงถูกนำมาใช้ในการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อโควิด -19 เข้าสู่กระบวนการรักษาตามมาตรการด้านสาธารณสุขค่ะ การเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อโควิด -19 ของศูนย์สนับสนุนการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อโควิด -19 สปม.ที่จัดตั้งขึ้นโดยกองบัญชาการกองทัพไทยยังคงมีการปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่องในวันนี้รับผู้ติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 21 รายจากศูนย์พักคอยนำผู้ติดเชื้อโควิด -19 วัดสะพานเขตคลองเตยส่งต่อเข้าระบบการรักษาของกระทรวงสาธารณสุขในพื้นที่โรงพยาบาลสนามนิมิบุตรเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครโดยตลอด 1 สัปดาห์ได้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปแล้วกว่า 1,406 ครั้งจำนวนผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลสนามจำนวน 2,242 รายซึ่งเป็นไปตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่สั่งการให้กองทัพนำทรัพยากรที่มีอยู่มาใช้สนับสนุนและดูแลประชาชนในสถานการณ์โควิด -19 เพื่อแบ่งเบาภาระของกระทรวงสาธารณสุขในการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนที่จังหวัดตากภายหลังการตรวจเจอคลัสเตอร์กลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่บ้านผาพึ่งหมู่ 6 ตำบลเชียงทอง อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้ออกคำสั่งล็อกดาวน์พื้นที่แพร่ระบาดและสั่งเปิดโรงพยาบาลสนามที่ตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากทันทีโดยพลตรีสุปัญญาวิไลรัตน์ผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 310 ในฐานะคณะกรรมการศูนย์บริหารสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโควิด -19 จังหวัดตากได้สนับสนุนยานพาหนะพร้อมเจ้าหน้าที่พยาบาลประจำรถเพื่อดูแลผู้ติดเชื้อจากบ้านผาพึ่งมายังโรงพยาบาลสนามมีกำลังพลจิตอาสาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันจัดเตรียมสถานที่เพื่อรองรับผู้ป่วยและโรงพยาบาลค่ายวชิรปราการสนับสนุนเจ้าหน้าที่พยาบาลประจำโรงพยาบาลสนามตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อปฏิบัติงานร่วมกับบุคลากรทางการแพทย์และจัดเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารอำนวยความสะดวกด้านการจราจรและควบคุมพื้นที่การเดินทางเข้าออกให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ตลอด 24 ชั่วโมง ในส่วนของพื้นที่ล็อกดาวน์ทหารก็ร่วมกับเกษตรจังหวัดตากและฝ่ายปกครองนำเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มไปมอบให้กับผู้นำชุมชนแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยโควิดต่อไป ส่วนกองทัพอากาศค่ะได้นำเจ้าหน้าที่ฉีดพ่นแอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อทำความสะอาดภายในตลาดยิ่งเจริญก่อนจะกลับมาเปิดให้บริการ พลอากาศโทฐานัทจันอำไพเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการพลเรือนทหารศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศนำคณะเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการนิวเคลียร์ชีวเคมีกองทัพอากาศจากศูนย์วิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินและอวกาศกองทัพอากาศทำการฉีดพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเพื่อทำความสะอาดภายในตลาดยิ่งเจริญหลังจากพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 จำนวนมากจากการตรวจหาเชิงรุกทั้งผู้ค้าผู้ช่วยค้าแรงงานข้ามชาติและชุมชนครอบคลุมพื้นที่ตลาดยิ่งเจริญตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยเจ้าหน้าที่ของกองทัพอากาศได้ทำการฉีดพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อตั้งแต่บริเวณโซนปลาน้ำจืดถึงโซนอาหารทะเลโซนอาคารยาวตลาดท้ายเพชรเต็นท์ยักษ์ลานจอดรถที่3โซนพลาซ่าอาคาร60ปีอาคาร800ตารางเมตรและบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงตลาดยิ่งเจริญเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดให้บริการต่อไป ทางนี้กองทัพอากาศยังคงดำเนินการตามมาตรการบรรเทาและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเข้มข้นและต่อเนื่องและยังดำรงความพร้อมของทรัพยากรต่างๆเพื่อสนับสนุนรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขในการรับมือกับสถานการณ์และแนวโน้มการแพร่ระบาดของโรคเพื่อให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติโดยเร็วที่สุด นอกจากนี้กองทัพอากาศยังคงสนับสนุนภารกิจสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองกรมควบคุมโรคด้วยการให้บริการตรวจคัดกรองโควิด -19 เชิงรุกด้วยรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานในประชาชนกลุ่มผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนยันและผู้ที่ไปยังสถานที่เสี่ยงโดยสามารถขอรับการตรวจได้นะคะที่สนามกีฬากองทัพอากาศทูปะเตมีวันนี้ไปจนถึงวันที่ 22 พฤษภาคมนี้จำกัดจำนวนตรวจวันละ 1,500 คน โดยสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองได้ทำการตรวจคัดกรองโควิด -19 เชิงรุกต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมมาจนถึงวันที่ 20 พฤษภาคมนั้นมีจำนวนผู้รับการตรวจแล้ว 23,714 คน กองบัญชาการกองทัพไทยจัดกำลังพลจิตอาสานำเครื่องอุปโภคบริโภคแจกจ่าย 4 ชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบที่เกิดกับประชาชนในช่วงการระบาดของโควิด -19 กองบัญชาการกองทัพไทยโดยกรมกิจการพลเรือนทหารจัดกำลังพลและจิตอาสาพระราชทานนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งเจลแอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัยจำนวน 450 ชุดซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยนำไปแจกจ่ายให้กับ 4 ชุมชนในพื้นที่เขตราชเทวีกรุงเทพมหานครซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น 450 ครัวเรือนได้แก่ชุมชนโรงเจมักกะสันชุมชนนิคมมักกะสันชุมชนหลังวัดมักกะสันและชุมชนซอยสมประสงค์ พร้อมกันนี้คุณบุษกรศรีสวัสดิ์นายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยยังได้มอบลูกชิ้นจำนวน 100 กิโลกรัมและไส้กรอกจำนวน 100 กิโลกรัมให้กับหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาเพื่อสนับสนุนการจัดรถครัวสนามประกอบอาหารช่วยเหลือพี่น้องประชาชนบรรเทาความเดือดร้อนช่วงการระบาดของโควิด -19 ซึ่งเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการฐานสูงสุดในฐานะหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงที่มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบในช่วงการระบาดของโควิด -19 ตามพื้นที่ชุมชนต่างๆ กองทัพบกเองก็ยังคงเดินหน้าจัดรถครัวสนามประกอบเลี้ยงอาหารปรุงสุกพร้อมรับประทานในชุมชนคลองเตยวันละ 2,000 กล่องพร้อมกับน้ำดื่มเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนค่ะ เกือบ2 สัปดาห์แล้วนะคะที่กองทัพบกโดยกองทัพภาคที่ 1 ยังคงจัดกำลังพลจิตอาสาจากกองพลที่ 1 รักษาพระองค์และกองพลฐานม้าที่ 2 รักษาพระองค์พร้อมรถครัวสนามลงพื้นที่เขตคลองเตยกรุงเทพมหานครเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกแจกจ่ายให้ชาวชุมชนคลองเตยตามนโยบายกองทัพบกที่มุ่งเน้นการช่วยเหลือแบ่งเบาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 รถครัวสนามของกองทัพบกได้ลงพื้นที่เคหะชุมชนคลองเตยแฟลต 11-18 ล็อก 4 5 6 และที่เคหะชุมชนคลองเตยแฟลต 1-10 แจกให้ประชาชนวันละ 2,000 กล่องพร้อมน้ำดื่มสะอาดภายใต้มาตรการป้องกันการระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัดเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของประชาชน ด้านพลตรีวัฒนาฉัตรรัตนแสงผู้บัญชาการศูนย์สงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีจัดรถครัวสนามเคลื่อนที่รถจักรยานยนต์อาร์มี่เดลิเวอรี่พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจจากกองพันรบพิเศษศูนย์สงครามพิเศษและรถยนต์ประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่จากกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาร่วมกับนายอำเภอหนองม่วงออกปฏิบัติการจัดตั้งโรงครัวสนามประกอบอาหารปรุงสุกพร้อมรับประทานและน้ำดื่ม500 กล่องแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ที่วัดคีรีนาครัตนารามอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีโดยปฏิบัติตามมาตรการที่กรมควบคุมโรคกำหนด พร้อมกันนี้ยังได้จัดรถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่พร้อมด้วยทีมแพทย์หมอเดินเท้านำอาหารกล่องถุงยางชีพข้าวสารอาหารแห้งน้ำมันพืชไข่ไก่เจลแอลกอฮอล์ล้างมือและหน้ากากอนามัยแจกจ่ายให้กับผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางมารับสิ่งของได้ด้วยตนเองควบคู่กับการดูแลสุขภาพเบื้องต้นตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ห่วงใยประชาชนโดยกำชับให้หน่วยฐานของกองทัพบกทั่วประเทศสนับสนุนการแก้ปัญหาและป้องกันการระบาดของโควิด -19 ตามมาตรการของแต่ละจังหวัดควบคู่ไปกับการดูแลช่วยเหลือประชาชนอย่างดีที่สุดจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย บรรดาฐานจิตอาสายังคงลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงการระบาดของโควิด -19 อย่างไม่ลดละนะคะเพื่อให้ก้าวพ้นสถานการณ์ครั้งนี้ไปด้วยกันได้อย่างปลอดภัย มณฑลฐานบกที่ 32 และศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลฐานบกที่ 32 พร้อมด้วยวิทยากรจิตอาสา 904 และจิตอาสาพระราชทานเยี่ยมเยียนให้กำลังใจพร้อมนำเครื่องอุปโภคบริโภคขนมน้ำดื่มหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือพระราชทานมอบให้กับเด็กนักเรียนด้อยโอกาสพิการทางสายตาเพื่อบำรุงขวัญสร้างกำลังใจให้แก่น้องๆเด็กผู้ทุพพลภาพบกพร่องทางการมองเห็นรวมถึงป้องกันการระบาดของโควิด -19 ที่โรงเรียนพัฒนาการศึกษาคนตาบอดและพิการลำปาง ตำบลพระบาท อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ส่วนกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 9 ร่วมกับเทศบาลเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีทำความสะอาดฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด -19 ที่บริเวณโรงเรียนเทพศิรินทร์ลาดย่าสะพานข้ามแม่น้ำแควสถานีรถไฟสถานีขนส่งผู้โดยสารสวนสุขภาพสมเด็จพระญาณสังวรสนับสนุนรัฐบาลและภาคส่วนต่างๆในการป้องกันโควิด -19 สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในพื้นที่รวมทั้งเป็นการคลี่คลายสถานการณ์อย่างต่อเนื่องสร้างสภาวะแวดล้อมและสุขอนามัยที่ดีเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน มาดูกิจกรรมดีๆกันต่อนะคะกับโครงการน้องฐานอิ่มทองพี่น้องเกษตรกรอุ่นใจตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกค่ะ ที่กองบังคับการกรมทหารราบที่ 5 ค่ายเสนานรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพันเอกพีรพงษ์วัลลภาทิตรองผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 5 เป็นประธานรับมอบพืชสวนครัวฟักทองจากเกษตรกรจำนวน 3,000 กิโลกรัมในโครงการรวมพลังช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่แม่ทัพภาคที่ 4 ได้ดำเนินการโดยจะนำฟักทองแจกจ่ายให้หน่วยขึ้นตรงกรมทหารราบที่ 5 แจกจ่ายให้กับกำลังพลและครอบครัวนำไปประกอบอาหารและให้ฐานกองประจำการในหน่วยเพื่อใช้ในการรับประทานและช่วยเหลือเกษตรกรตามโครงการน้องฐานอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอุ่นใจที่เป็นดำริของผู้บัญชาการทหารบก สำหรับเกษตรกรรายใดที่ประสบปัญหาผลผลิตล้นตลาดราคาตกต่ำก็สามารถติดต่อได้นะคะตามโครงการน้องฐานอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจที่ส่วนประสานงานสินค้าเกษตรททบหมายเลขโทรศัพท์ 0614188256 หรือส่งข้อความพร้อมเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ inbox เข้ามาค่ะที่ Facebook TV5 HD1 และ www.tv5.co.th โดยททบจะรวบรวมข้อมูลประสานหน่วยทหารลงพื้นที่ไปช่วยซื้อผลผลิต ต่อกันที่ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 นะคะไปตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินโครงการทหารพันดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่โรงเรียนบ้านแม่ระเมิงตำบลแม่สองอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากพร้อมทั้งอุดหนุนไข่ไก่ที่ล้นสต็อกจากโครงการแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงการเลี้ยงไก่ไข่พระราชทานและนำขนมไปแจกจ่ายให้กับเด็กในชุมชนและนักเรียนในพื้นที่ดูแลแปลงผักและสัตว์เลี้ยงตามโครงการฐานพันดีแนวคิดขนมลูกอมแลกดูแปลงผักและเลี้ยงสัตว์เพื่อต้องการให้เด็กๆในชุมชนและนักเรียนในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมในช่วงปิดเทอมปลูกฝังการมีวินัยเข้าใจถึงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรวมถึงเป็นแหล่งอาหารในชุมชนและครอบครัวในยามที่เกิดวิกฤตได้อีกด้วย หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 กองกำลังผาเมืองคุมเข้มค่ะสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายโดยล่าสุดนะคะสามารถรวบคนไทยและชาวอินเดียที่หลบหนีเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายได้ค่ะ การปฏิบัติหน้าที่ของกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 กองกำลังผาเมืองได้ร่วมกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเชียงรายและฝ่ายปกครองอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายลาดตระเวนพื้นที่ชายแดนสกัดกั้นการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายยังคงมีความเข้มงวดล่าสุดสามารถควบคุมตัวคนไทยได้ 4 คนขณะเดินอยู่บนถนนทางขึ้นวัดถ้ำผาจมหมู่ 1 ตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายพื้นที่ติดชายแดนไทยเมียนมา ทั้ง 4 คนสารภาพนะคะว่าหลบหนีไปทำงานในเมียนมาและต้องการกลับประเทศจึงว่าจ้างคนนำทางพาเดินเท้าข้ามลำน้ำสายมาตามแนวสันเขาเข้าสู่ประเทศไทยจนมาถูกเจ้าหน้าที่จับกุม ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ยังพบผู้ต้องสงสัยอีก1คนบริเวณท่าข้ามด้านหลังวัดถ้ำผาจมตรวจสอบพบว่าเป็นชาวอินเดียค่ะลักลอบเข้าเมืองเพื่อจะเดินทางเข้ามาหางานทำที่กรุงเทพเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมด 5 คนตรวจหาเชื้อตามมาตรการป้องกันโควิด -19 และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นี้นะฮะเรา เอามาส่งน้ำใจนะครับผ่านล้อรถพุ่มพวงของเรานะครับหรือรถบรรทุกเคลื่อนที่นะครับวันนี้เรา ของช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องเลยครับขอทำสุดกำลังเพื่อช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน
ก็โทรไปทางทบครับเขาโทรครั้งเดียวติดเลยครับแล้วเขาก็แบบรับเรื่องให้ดำเนินเรียบร้อยเลย แล้วเขาแบบ น้ำตาจะไหล <laughs> จริงๆดีมากครับ
คุณผู้ชมคะแม้หลายพื้นที่จะมีฝนตกลงมาแล้วแต่ว่าบางพื้นที่ยังเผชิญกับปัญหาภัยแล้งนะคะโดยหน่วยฐานได้นำรถน้ำออกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำค่ะ กรมฐานปืนใหญ่ที่ 4 รับแจ้งจากชาวบ้านหมู่ 3 ตำบลวังพิกุล อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกว่ามีความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำใช้ภายในครัวเรือนเนื่องจากอยู่ปลายสายของประปาหมู่บ้านและด้วยประปาหมู่บ้านผลิตน้ำได้น้อยลงจึงร้องขอให้หน่วยเข้าไปช่วยเหลือเติมน้ำในพื้นที่จึงจัดรถบรรทุกน้ำให้การช่วยเหลือทันทีปริมาณน้ำ 24,000 ลิตรโดยเข้าเติมน้ำตามบ้านเรือนที่เดือดร้อนและเติมน้ำที่แท้งจ่ายน้ำของประปาหมู่บ้านเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ 60 ครอบครัวประชาชนต่างขอบคุณกองทัพบกและโครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งที่ทหารเข้ามาช่วยเหลือในทุกโอกาสค่ะ
ครับ
ขอบคุณทหารมากนะคะ ที่นำน้ำมาช่วย พอดีตอนนี้ ที่ดงข่อยนะคะ ประสบปัญหาภัยแล้ง น้ำไม่เพียงพอต่อการจ่ายให้กับผู้ ราษฎรผู้ ใช้ในการอุปโภคบริโภค ก็เลยร้องขอไปที่ทหาร ทหารก็นำมาช่วยเหลือตลอดในโครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปต่อกันที่จังหวัดนครราชสีมานะคะพลตรีชลิตบรรจงปรุผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 21 ได้ตรวจเยี่ยมกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจขุดลอกวัชพืชกีดขวางทางน้ำและตัดแต่งกิ่งไม้ยื่นรุกล้ำลำน้ำลำตะคองไหลผ่านเมืองที่บริเวณวัดสุสานอำเภอเมืองเพื่อให้น้ำที่ไหลผ่านตัวเมืองไม่มีเศษขยะและวัชพืชกีดขวางแก้ปัญหาน้ำท่วมขังภายในเขตเทศบาลนครนครราชสีมาให้ลำน้ำมีความสะอาดก่อนไหลลงสู่แม่น้ำมูลอำเภอเฉลิมพระเกียรติซึ่งลำน้ำลำตะคองไหลผ่านชุมชน 11 ชุมชนด้วยกันค่ะมีประชาชนอาศัยอยู่รวม 1,100,000 คนเพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ริมน้ำได้ตระหนักในการรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำลำคลองให้มีความสะอาดสวยงามสนองแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยประชาชนอยากให้มีความเป็นอยู่ที่ดีใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยการร่วมแรงร่วมใจสามัคคีประกอบกิจการสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขและชุมชนส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทน ด้านมณฑลฐานบกที่ 36 นำกำลังพลจิตอาสาร่วมขุดลอกคูคลองและกำจัดผักตบชวาในแหล่งน้ำสาธารณะบริเวณสะพานหมู่ 13 บ้านคลองศาลาตำบลเสดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับกองพลฐานม้าที่ 1 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 อำเภอเมืองเพชรบูรณ์องค์การบริหารส่วนตำบลเสดียงและประชาชนจิตอาสาตามนโยบายของกองทัพบกในการกำจัดอุปสรรคขัดขวางเส้นทางไหลของน้ำและเตรียมการสำหรับป้องกันน้ำท่วมในฤดูฝน ทั้งหมดนี้คือรายการ We Are Soldiers นะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวในพระราชสำนักค่ะสวัสดีค่ะ
ตูมตาม